'Cause lately I've been
ช่วงล่างน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางพวกนี้ค่ะช่วงล่างก็
อ๋อ ใหญ่สุดนี่คือรถอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นมีข้างหลังเป็นหัวลาก
อ๋อเทรลเลอร์เลยรถพ่วงหัวลากเลย
ใช่
โอ้ยว่าอยู่ว่า ยางหัวนี่เลยครับ
ด้วยจะมาเติมลมเนี่ย
มากับใครดูดิ
ต้องมากาแฟไม่เห็นเหรอ เอ้าไม่เห็นจริงเหรอเนี่ยมากาแฟไม่เห็นเหรอ
นะ มากับพัดลมมากับพัดลม ปลอดภัยมากเลย
ล็อกไว้ล็อกไว้ไม่ได้หรอกรถสาวโสดตอนนี้แหละ
เออ
บอกว่ารีบเติมเลยดิ
เอาจะกลับบ้านจะกลับบ้านปะเนี่ย
ใช่ค่ะ คือแต่คือตอนนี้ปวดฉี่มากเลยค่ะคือแต่คือตอนนี้ปวดฉี่มากเลยค่ะแบบว่าเติมลมแล้วจะรีบเข้าบ้านไงแล้วอีกคันข้างหน้าก็ไม่เสร็จ แล้วอีกคันข้างหน้าก็ไม่เสร็จแล้วทีนี้พุ่งชนตูดแล้วเนี่ย
กูพูดสามคำมันพูดไปยี่สิบคำ
ใช่ จริงๆเออเพิ่งเลิกงานมา
มีอะไรกินบ้างมากินหน่อยดิ
ไม่มีเลย
น้องที่ทำงานด้วยกันมาเปิดกระจกรถหัวนึกว่าใคร จูรู้เลยฮะมึงเอ้ยว่ะ ไปโดนที่ไหนมาวะเนี่ย
นั่นแบบนี้แต่รั่วนะ
โอ้จริงจังเลยครับ เอาไปไม่รู้ให้มันรู้ไปครับขนาดนี้เลยครับ ไปจอดรถขนาบข้างใคร สงสัยจะรั่วตรงที่ห้างฮาร์บอมอเนี่ยครับ คุ้มครบไวอุ่นใจที่คอกพิทเป็นศูนย์บริการรถยนต์ ก็คอกพิทแหลมฉบังอินเตอร์ออโต้ไทยเนี่ย พร้อมให้บริการแก่ผู้ใช้รถ ตั้งแต่การตรวจสภาพยางรถแล้วก็เปลี่ยนยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อรถ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเบรกโช้คอัพแบตเตอรี่แล้วก็ การบำรุงรักษารถยนต์การบริการที่มาตรฐานด้วยสินค้าคุณภาพสูง จากทีมช่างผู้ชำนาญ พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ มีการจำหน่าย ยางแล้วก็ล้อแม็ก ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายสไตล์หลายรุ่นนะครับ โดยแบรนด์หลักๆของที่คอกพิทเองก็จะเป็น Bridgestone แล้วก็ Firestone แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆชั้นนำ รับประกันสินค้าอย่างดีนะครับแล้วก็บริการหลังการขายนี่ถือว่าดีมาก และมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆตามเงื่อนไขพิเศษสุดในแต่ละช่วงโอกาสนะครับ ศูนย์บริการคอกพิท มีเครือข่ายการให้บริการทั่วประเทศ ซึ่งมีนโยบายในเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ